แน่ใจนะว่าจะอยู่ฝั่งนั้นจริงอ่ะ
โอเคมาดิ
กดดิ
กดแล้วไงอย่าเพิ่งกดเดี๋ยวให้คุณช้างกดก่อน
ไหนคุณช้างไอ้เหี้ย
อะไรนี่ไงคุณช้างหนวดยาว
อยากให้มันกดปะล่ะ
ปล่อยแม่งไปสัส
อยากให้กูกดปะล่ะ เอิร์ธอยากให้กูกดปะล่ะ
อย่าเพิ่งกด
โอเค
อย่าเพิ่งกดกดเลย
อ่ะกดเลย
เฮียเอ้ย นายไปเล่น Burning Horn
อ่ะไปกด
ทำไมมึงก่อนมึงจะออกไงทำไมมึงไม่
เออไปเล่นซองเล่นซอง
ไล่แม่งออกให้หมดเลยวะแล้วมึงก็ออก
อะไรเออมึงมาเล่นแบบเขาให้ลุมหนึ่งอะไม่หนุกนะเว้ยได้ EP น้อยเว้ย
ดูลูกซองเหี้ยโคตรลาวเลยอะ
เออสังคัง
ลูกซองขนมถ้วย
ขนมกล้วย
อ่ะด่านนี้เลยแล้วกันอ่ะเอิร์ธโอ้โหไอ้เหี้ย
ไม่เอาเนี่ย
กูเผลอไปห้องเดียวกับเหี้ยเอิร์ธเฉยเลย อะไรจะฟุกอ่านนั้น
โอ้โหแม่งให้ลุมโอ้มาห้องเดียวกับเยอะอีก
เอิร์ธ เอิร์ธ เอิร์ธ
ไอเปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยน
เอิร์ธ ด่านหมัดกัน
ไหนเปลี่ยนเซิร์ฟไม่เอาไม่เอามัด
กูอยากประลองกับมึงอ่ะ
มาให้มาดี
ไม่มาดิ
มาดีควาย
มา ตัวเลยมา
กูมา
มา ประลองกับกูใช่ไหม
มาไอ้ควาย
กูของให้มา
กดดิควายมามึงอะไอ้ควาย
แอบเปิดช่องหนึ่งด้วยมา
ไอ้ควาย
<laughs> ล้อเล่นยังไม่ได้เปิดเลย เขียนแล้วเขียน
มา
อ๋อ ดีนะที่สนับเมื่อวานยังไม่หมด
มาดิควายเดี๋ยวจะสนับเหล็กกูหรอก
หนับลาวไอ้เหี้ย
ควายเอ้ย เฮ้ยอิชิ อิชิอิชิอิชิ อิชิ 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 หวยอะไรเอ้ยแม่งหัวถอก
เฮ้ยมาเล่นบ้างดิ หนุกปะวะ
ไอโน่เขาอยาก
ควายโน่มึงอากากเนี่ย
อยากเล่น
หมัดเดียวก็ตายเลย
อะไรขอให้เล่นไม่มีปืนนะไม่มีอ่ะขอให้เล่นหน่อย
อาโน่อยากไฟเหรอ
อยู่ไหนอ่ะ
ไฟเหรอโน่
ไหนวะ อาจารย์
เมื่อวานไปเที่ยวไหน ไอ้โน่
อะไร
เมื่อวานไปเที่ยวไหนมา
ไป ไปดูหนัง
ดูหนังเหรอ
เออ
กับใคร
ไปกับน้ากับพ่อ
เรื่องอะไรวะ
แอนแมน
รุ่นพี่อะ
เรื่องพอนเรื่องพอยเบรก
หนุกอะ
นกดีเหี้ยไม่นกก็พ่อมึงละ
ต่อยมันดิ มันจะเดินวนรถหาพ่อเหรอเมื่อกี้ เอาตายตายเหี้ยนี่แน
โอ้ยเหี้ยไม่ได้ละ
่ เจอสนับหมีควาย
สนับหมีให้แม่มึงอะ
อะไรนะ
มองหาใครอ่ะเอ้ย
มาหาแมวเนี่ย
กูอยู่ตรงนี้แม่งมองไม่เห็น สีสันนี่เข้ากับกล่องใช่ไหมเนี่ยสรุปเนี่ย
มาดีเด็กเวนไปไหนอ่ะ อิช อิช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 
อุ้ยเอ้ยเก่งเอ้ยเก่ง
เท่าไหร่เท่าไหร่
มาเอาจริงนะ
กดแท็บไปดูหน่อย
มึงอะนะ
มา เอาจริงละ
ไหนบอกเอาจริงแม่
ลูกปลาไปไหนอะ
อยากรู้ว่าหลับ
แก
เออขอเล่นอันนึง
หมัดเดียว
ปลา
อะไรอะ
ลุม
ล่อไง
มีเนี่ย
ปลาล่อไง
โชว์สเต็ปบีเสริม
อยากรู้ป่ะล่ะ
ควยอะไรไอ้
เฮ้ย
ปลาล่อไง
เหี้ย
ไปสาร มึงมันก็แค่ไอ้สิริชัยไพศาล เฮ้ย
ที่นี่แม่งกวนตีนเนี่ย
รู้ตัวรู้ตัวเขารู้ตัว
มึงมันก็แค่ไอ้นี่สิทธิชัยเคแอนมุกไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อดีต่อยมันดี ใจหน้าเลยใจหน้า
คุยอะไรอะคุยอะไรหมวกหลุดเหรอฮะเด็กช่างเหรอ
ควายต่อยเขามึงอาจจะตายแล้วไอ้เหี้ย
เด็กช่างเหรอไอ้สัตว์เด็กช่างเหรออะ
โอ้ยตายครับต่อยหัวด้วย
อุ้ย
มึงอย่ามาไพศาลถึงไอ้ดิ
ทำไมตัวเสือกไม่เยอะจังวะ
ยังมีต่อยหัวอ่ะ
ตัวเขาสูงกว่าไอ้มึงเดี๋ยวมึงต้องต่อยไข่เขาไอ้
<laughs> มาดูถูกมึงอ่ะ
มันดูถูก ที่ผ่านมาดูผิด
แล้วดูแม่งวิ่งเยี่ยโชว์ด่าไอ้แค่
โอ้ยควายเกือบตาย
ไงล่ะเหลือเจ็ด
มาดิ
เหี้ยเอ้ย
ให้สองไอ้สัตว์ให้สองไม่ถือว่าลุมยัดเข้
เขาเรียกว่าปลาดัก
หมัดเดียวพอเยี่ยมึงอ่ะ กระเด็นไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
อุ้ย
ไอ้
แค่มันวิ่งชนมึงมึงก็ล้มแล้วไอ้เหี้ย
หนึ่งกูรอหน้าฐานด้วยสัตว์ เอาเชี่ยผิดทาง
นี่นี่นี่
มึงไม่ใช้
อุ้ยอุ้ยกูมีสองตา
ว้า อะไรอะมีนเหี้ย
นี่ไงเห็นไหม
โหยควายเอ้ย
กูไม่ได้ตาบอดนี่หว่า
อ้าว
ไอ้ควาย
แล้วยายมึงอ่ะ
มีสองตายายมีชู้ไอ้เหี้ย
เอ้ย
เหี้ย
ถือว่าแม่มึงอ่ะ
แม่งโคตรเบอ
มึงยืนอยู่บนนั้นนะมึงอย่าหนีนะบอกไว้ให้
อ่ะไม่หนี
อ้าวควายลงหาพ่อเหรอ
มันลื่นมันลื่นลื่นมืด
หนีมึงมาไม่ดิสัตว์ต่อยเปล่า
ต่อยเปล่า
มาดิ
ไหนมึงลองวิ่งชนแม่งดียี่เนี่ย
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยก็ไม่แม่งต่อยหัวเฉยเลย
อะไรอะมีนทำอะไรน่ะ
น้องกี้คันหูยังโหดอ่ะ
ควายไต่ต่อยตูดเขาเหี้ยจาก ยี่นี่แม่งหืนกามเหี้ย
มาดิไหนวะอุ้ยเหี้ยมาจากไหนน่ะ
ดิกี้ต่อยหัวดิ
อุ้ยเหี้ยติดรถถอยกัน
เดี๋ยวกี้เร็ว
นั่งจะวิ่งก้มทำพ่อเหรอ
ควายเอ้ย
ไอ้เหี้ยคิดว่าตังกู
ปลาดักปลาดัก
อย่ามาหยิบตังค์กูอีก
ฆ่าได้3ตัวตาย2
ปลาดัก
ตาย10ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ศึกเหี้ยยังตาย5เลย บักไม่เป็นหรอไอเอิร์ธอะ
เยอะมันกระโหลกไอ้เหี้ยอย่าให้มันบ้า
เออ
เออเหี้ยกูกะโหลก
เดี๋ยวกูไปรับเอิร์ธ เดี๋ยวไปรับ
มาดิมันต้อนรับมึงอะควายมึงไปไหนมันอยู่นี่
แล้วกูอะไรมานี่
เออถ้ามึงแพ้มึงอายนะบอกไให้ กูสาฆ่าให้ทั้งสามตัว
ควายแล้วมึงปาระเบิดทำพ่อมึงแล้วโดนตัวเองไอ้เหี้ย
เอื้อ
ปาระเบิดแล้วโดนตัวเองไหนมึงลองกระโดดบักตรงกล้องวงจรปิดดิ
ไม่ถึง
พ่องอ่ะ
เอาไม่ถึง
มึงทำได้ได้มันต้องมีคน
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ ยืนอยู่ตรงหน้ายังมอง
ควายเลยเหี้ย
ยืนอยู่ตรงหน้ายังมองไม่เห็นเลย
ดูแก
เสมอไอ้เหี้ย
ยาวเลยครับ
มาสัตว์ ไอ้สนับกูก็มีกูไม่เปิดไว้ส้นตีนเอ้ย
ทุเรศเลย เดี๋ยวเปิดสนับฟักทองมาต่อยหน้า
ไม่เอาไอ้เหี้ยสนับฟักทองควาย อย่าเปิดไอ้สัตว์
เปิดเลยนะเปิดเลย
เปิดทีได้เกียร์สัตว์
เก็บไว้ไอ้เหี้ยเก็บไว้
เฮ้ยแต่สนับมันก็เหมือนกันนี่มันก็ไม่มีควัน
มาไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาเบอร์ดิ้งฮอ
ตอนนี้เหรอ
ไหนกูอยากเล่นสนับฟักทองขอเล่นหน่อยดิ
ไม่เอา
ไอ้ไหนไม่มีหรอกมีสนับกระจอก
ขอแค่ตาเดียวเอง
เออใช่กูไม่มีสนับฟักทอง
เดี๋ยวแค่ตาเดียวเดี๋ยวกูเปลี่ยนสนับอันเดิมให้เลย
ไม่มีกระดอกไอ้เหี้ย
อ๋อ
กูบอกเอาเบอร์ดิ้งฮอหอสมุดเต็มครัว
ไม่เอาอ่ะไม่เอาไปที่ต่อไม่ถนัด
วายเอ้ย
ไอ้โน่ไอ้ออยเรียก
ว่า
หมา
ทำไมวะ
โอ้แสงเจิดจ้ามาก โอ้ทำไมตัวเป็นอย่างนี้เนี่ย
มาดีเด็กเวน
อ๋อกระตุกกระตุกกระตุก
จะวิ่งหนีกูไปไหนล่ะแม่นาง
เออจะฆ่าตัวตาย อุ้ย วันนี้อ่อนๆให้
เย่เย่เย่มีอ่อนมีอ่อนเนี่ย
มีอ่อนแล้วก็จะโทรศัพท์โทรศัพท์ เร็ว
บังเหม็น
ต่อยหน้ากากหน้ากากแตก เป็นสะเก็ดเลยต่อยที มา ให้กดที่ขวาเลยให้กดที่ขวาเลย
แม่งเอ้ย
อันนี้อ่อนๆอ่อนๆ
ดูกูซ่อมแอร์อ่ะเนี่ย ช่างแอร์
ต้องแอบ
ช่างแอร์ในโรงงานขู่อะไรสัตว์ต่อยกูมาดิ เฮ้ยขอโทษพี่น้อยอ้าวเหี้ย เอื้อ
ระเบิดไหล
ควาย
ระเบิด
มาใหม่ อันนี้ไม่มีผิดพลาด
เข้ากันเยอะ
ไหนวะ
ข้างหลังพี่เอิร์ธอ่ะ
เลยดิเอิร์ธ
เฮ้ย
บอกว่าข้างหลัง
ประสาทแดก
อืม
ต่อยใคร อุ้ยอุ้ยเอิร์ธโหดเอิร์ธโหด
ไอ้ควาย
อ่อนอ่อน อ่อนอ่อน
กูเล่นหมัดไม่เป็นเท่านั้นแหละไอ้เหี้ย
เอามาจากเอ็กช็อตล้วน
มึงลงมาสัตว์มึงอยู่ไหนมึงลงมามึงไม่ต้องแอบเลย
ๆเดี๋ยวลงไป
ไอ้เหี้ยโมงเอ้ยไอ้เหี้ยโมงเอ้ยไอ้เหี้ยโมงไอ้เหี้ยโมงไอ้เหี้ยโมง
บอกให้ลงไม่ใช่เหรอ
ไอ้ควายเอ้ยเหี้ย
ลงมาหาแล้วเนี่ย
กูไม่เล่นแล้ว <laughs> มาเล่นปืนเถอะไอ้เหี้ยขอร้อง ไปเปลี่ยนห้องหาห้องมา ไหนหาด่านซองเล่นกัน
ด่านซองกัน นั่นแหละที่กูต้องการ นี่ไงห้องเก้าเลย อาจจะเอาเต็มไป
ควายเอ้ย
คนเอ้ย
เมื่อไหร่กูจะได้เล่นเนี่ย
แม่งโลตัวบ้าล่ะ
ควาย เปลี่ยนเซิร์ฟ
เป็นเซิร์ฟ
เอาเป็น113
143
ห้อง25ถึงเวลาต้องเปิดปืนแล้ว
โอ้โหปืนนี้ ที่เล่นครบปะ
อยู่นั่น มา กูซื้อเก็บไว้ ซื้อแล้วกูก็เก็บไว้
พี่เกียร์ซอหาด่านที่เริ่มเลยแล้วกัน
โยกแบบ
นี่ไงด่านที่เริ่มเลย
ตัวเล็กถอยพี่ขอขยับ
กันไกลเกือบทิ้ง
กลัว กลัว พี่เขาบอกคนไกลเกือบทิ่มแล้วลูก
นี่ด่านซองหรือด่านปืนกล
เยโนเป็นเหี้ย
โอ้ยแรด โอ้ยแรด
เฮ้ยเหี้ยโคตรแหลกเลยนะเนี่ย
โอ้โห
เอาไหนไม่มาเล่นซองกับกูอ่ะ
ลืมไปว่าเปิดกล้องไว้อยู่
โอเคไปพิม
โอ้ไปละ
ตายแล้วโคตรไวเลย
มีไหนอีกลูก ไหนอีก
จะบอกว่าจะโอ้
ทำไมมันไม่กดวะ
แล้วมันจะยิงให้เปลืองลูกทำไมมันไม่ใส่ลูกอ่ะ
ยังไม่มีเมีย
<laughs>
คุยเลยวะ
เอ้ยเหี้ยไม่เป็นไรเหี้ย
อะไรแม่ง
กูเข้าใจ
ไอ้เหี้ยผอ
ควายเอ้ย
ใส่ลูกใส่ลูก
ลูกเหี้ย
ใส่ลูกดิเดี๋ยวมึงเอาลูกเอาไว้ยิงนี้ผอไอ้สัตว์
เอ้ยเหี้ยไม่เป็นไร
ไหนวะไอ้เหี้ยผอไหน
เออกูเข้าใจเหี้ย
หาให้ถูกซอกทุกมุมเลย
นั่นไงไอ้สัตว์
อ้าวไหนทำไมมันกดวิดีโอไม่ได้วะ
เนี่ย
อด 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 ก็ปิดก่อนดิ
ผอ อชนะเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยกระตุกแล้วก็
ไหนอะไอ้เหี้ยว่ะ เล็งเล็งนี่ไหนไหนเล็งเล็งรอเลยไหน
เล็งเหี้ย เล็งเหี้ย
ไอ้เหี้ยน่าผอนี่ว่ะ
แล้วจะถืออันนี้ทำไมวะเนี่ยแฝงเบรกก็มีไม่ถือ เหมือนกูโรคจิตเลย
ไหนไหนไหนวะ ไหนเหี้ยผออะ
เออ
ไหนไงยิงดิเฮ้ยยิงผอไอ้เหี้ยลบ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 ระวังเดี๋ยวมันจะมาตั้งค่ายเดี๋ยวมันจะมาตั้งค่ายนี่อะไรวะ นายกอบตไอ้เหี้ย ไปดูดิ
จบ
โอ้โหผออื้อเลยสัตว์กลับเถอะ ยิงดิยิงดิยิงดินะผอยิงดิยิงดิ
วันนี้โน่เป็นไรของโน่เนี่ย เคิร์กกับโน่
ดิเหี้ยตู้ไม่ได้เล่น นี่มันคึกเหี้ย โอ้ยฮอระเบิดฮอไหมนี่ไอ้เหี้ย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 
อย่าเสือก
ไหนลูกจะหมดแล้ว
อย่าเสือกอย่าเสือก
ไหนลูกหมด
ไหนลูกมัน
ไอ้เหี้ยผอข้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
เหี้ยเอ้ย เสื้อกันหนาวแม่ง พวกแบบบอกอากาศร้อนเนี่ยใส่เสื้อกันหนาวใส่หมวกกันน็อก
ร้อนแม่งไอ้เหี้ยกูหนาวที่หายไอ้สัส
ไม่ตอนออกตอนขับรถอะ
เรื่องกูเหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
นี่ดูผอดิ
ไม่เป็นไรเหี้ย
ลบลบ
เรื่องแค่นี้เอาคืนกันได้เหี้ย
เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งไอ้เหี้ยนี่ล่ะผอ
ไม่เป็นไร
ยิงผอเลย
เรื่องแค่นี้ให้อภัยกันได้เหี้ย
แค่ยิงผอโอ้โห
ยืนให้ไฟเลย
ควายเลยเหี้ย
ไอ้ควายเอ้ย
ผอมันเป็นควายเหรอวะ
ไอ้ควาย
เหี้ย
ควาย
แม่งถ้าเป็นกูกูจะเล็งหน้าแล้วก็ยิงเฉยๆเลย
เออเจ้าว่าโอ้ลืม
ควาย
ไหนมึงก็หลบก่อนดิไหนหลบก่อน
ว่าตรงนี้
มึงหาที่แอบก่อนดิ
โอ้ยหนาว
แอบเนียนมาก
ไม่อันนี้มันแอบไม่ดีไงหาที่แอบแอบมัน
โอ้โห ที่จริงอะแอบได้นะเว้ยแต่
แล้วมึงก็ยิงเครื่องบินแม่ง มีปืนอื่นปะ
ฟังคำ
ไม่ให้เล่นลูกซอง เหี้ยอะไรสัส
กูหนาว
เคยอยากเห็นคนตายแบบอนาถวะล่ะ
โน่
เนาะเดี๋ยวพาไป
เฮ้ยมึงดูไอ้เหี้ยผอดิเหี้ยมันทำอะไรวะเนี่ยมันกำลัง
เอาเถอะไอ้เหี้ยไม่เป็นไร
มันกำลังจะขยายถนนเหี้ย
ตามสบายเลยเหี้ย
ขยาย
ปล่อยมันไปอย่างที่เป็นเนี่ย กดสี่ควายเอ้ย
3 2 1
รถแดงเหี้ย
ใต้ของแรก ยืนให้ยิงเหมือนกัน แล้วเราก็ยืนให้ยิง ปูจะ
ควาย
คน
มึงเอาไปไว้ไหนแล้ววะ อ๋อ มันไม่กดวะ ร้องหัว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 
ทำไมแม่งไม่ค่อยมีซองรัวเลย ซองโปรเดี๋ยวนี้แม่งมีคนโปรน้อยขึ้น
ไม่เล่นเลยเฮีย
แม่งตายแม่งตาย
25
แม่งตาย อะไรได้ที่ โอ้โห ลบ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 คนนี้
โอ้จบครับ
สวยลงเลยลงตรงนี้เลย ลงไปเลย
ลงได้เว้ย
ลงได้ลงเลย
กูก็ว่าเจ็บ
เจ็บอยู่เหรอ
แต่ไม่จะยืนให้กูฟัน
ระวังเอ้ยโอ้ยยังไง
นึกเล่นด่านซองกันอะ
ลองดิ ไม่งั้นกูไม่เล่นหรอกไอ้เหี้ย
เล็ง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 รอเลยระวังไอ้ชิบพอมา
แต่ทีมกูเนาะ
ควาย
เล็ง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  โอ้ยเต็มเต็มครับไอ้
ควาย
เฮ้ย
เหี้ยพอกระเด็นครับ
ยังฟุกอ่ะไอ้สัส
เลือดเบอร์หนึ่ง
โน่เห็นว่าเมื่อกี้กูเล็งมาตั้งแต่เนี้ย
เออ
กูเข้าใจดีเฮีย
นั่นมันไกล อย่างงอนอย่างงอน
กูอึนแหละ
ดูตัวนี้หันไปดิโอ้ไปดูหน้าทำสิหน้ากากอะไรเนี่ย
เอเลี่ยนเฮีย
มอส
สัตว์ ไม่มาเลยเฮีย
ไม่อะ แต่กูหา
ไม่หาแม่มึงอ่ะไอ้เหี้ยพอ ลงเลยลงเลย
ควายไม่มา
เออเหี้ยสัตว์นี่ล่ะพอนี่ล่ะพอยิงไม่โดนเลยเหี้ย นี่ล่ะพอไงล่ะพอไงล่ะ
เฮ้ย
เต็มเต็มอ่ะเหี้ยพอดูดิ
เย็ดเด้ ใช้มีดกระโดดเฉือน
นี่อันนี้ผัวพอนี้เมียพอ
เออ
ล้มหมดเลยเหี้ย
รอก่อนรอก่อน
แหลกไอ้เหี้ยไม่ไหวโอ้
บอกให้รอก่อน
ไอ้เฮียไอ้เฮีย
โน่ฝากเล่นหน่อย
ไอ้โน่เล่นมันดิ
เอ้าไปไหนอ่ะ
ตลอดไหม ยัง ได้เหรียญก็ช่างดิ ไม่ได้ถามด้วยหรอ
เหี้ยเสียงโคตรเท่ ไม่มีเหรียญว่ะเออยืมเหรียญไว้ตรงนั้น
โนโชว์
ไอ้ควาย
เออขอยืมเหรียญไปก่อนนะ
พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้นี่
ใช่เลยพ่อยิงเป็นชั่วโมงเหี้ยยิงไม่โดน ยิงเป็นชั่วโมงยิงไม่โดน
โดนลูกสาวควาย
ควายเอ้ย เหี้ยเสียงดังว่ะ
Our facility is under attack.
ไม่เล่นงาน กูไอ้นี่อยู่ทดสอบอยู่
ออกแม่งเหี้ย เป็นไง
มันสับไม่ค่อยไปแล้วว่ะ
แต่ดูให้ดีนะ
ยิงไป
ไป
อะไร
เหี้ยพอชนะเลยสัส
อะไร
เหี้ย
<laughs>
เฮ้ย
Okay, let's go.
เหี้ยแล้วกูจะมาซื้อเครื่องกูทำพ่อมึง
Fire in the hole! Fire in the hole!
ไม่ตามมา
เจวีเหรอ
เออ ถ้าน้องอยู่ฝั่งเดียวกับเรา แต่เราไม่เป็นธรรมดา
Fire in the hole!
ขอโทษ ขอบจ้า
Helmet protection.
โอ้ อะไรเนี่ย
โดนจักรแล โดนจักรแลกู
อะไรไม่ไม่ไม่ไอ้น้องอย่าถอยน้องอย่าถอยอย่าให้มันเจ็บ
Fire in the hole! Double kill.
ทำไม
Fire in the hole!
ตายแล้วไอ้เหี้ยยิงควย
แต่งมาโป
ตายมัวแม่งมัวแต่เล่นถนนนี่
Fire in the hole! Fire in the hole! Double kill. Triple kill.
กู
Fire in the hole! Affirmative.
แม่มาเป็นกองทัพสัตว์
Red team win.
สุดท้ายก็ต้องแพ้
ไอ้เหี้ยไปแล้วแม่งไม่อัดละ